ตอนทาร์ซานอวกาศตอนแรก
อ๋อใครมาโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ยโอ้ยไอ้บวชนาคมาหรือไงโอ้ ยิงเลยหน่อยทาซานมันโหยบวชนาคโอ้โห โอ้ ยโอ้ย
ดีทาร์ซานอวกาศลุยเข้าไปเลยนั่นแหละจัดการเลยจัดการเลยลุยเข้าไปเลยลุยเข้าไปเลยลุยเข้าไปเลยพยายามเข้าทาร์ซานอวกาศทาร์ซานอวกาศฮะทาร์ซานอวกาศเอาเลยลุยเลยลุยเลยอุ้ยทาร์ซานอวกาศเฮ้ยชนะแล้วอ่ะ ฮ่าสนุกจริงๆเลยนี่โดราเอมอนสนุกมากเลยใช่ไหม
ไม่เลยอ่ะมันแย่ลงเรื่อยๆเลยฉากก็ไม่เอาไหนชุดสัตว์ประหลาดก็โทรมมากเลยละ
อะไรกันเล่าไม่ยอมให้มาว่าร้ายทาร์ซานอวกาศได้หรอกนะ ทาร์ซานอวกาศเป็นฮีโร่ในดวงใจของฉันเลยใครจะเล่นทาร์ซานอวกาศบ้างยกมือขึ้นหน่อย
นายเป็นเด็กอนุบาลหรือไง
เนาะ ทุกคนเคยสนุกกับเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
เบื่อแล้วล่ะ
ภาพนี้ไม่น่าดูเลย
ไม่ได้ดูเลยด้วยอ่ะ
ทุกคนใจดำกันจัง ถ้าเป็นแฟนตัวจริงแล้วเราก็ในเวลาที่ตกต่ำอย่างเงี้ยก็ต้องคอยให้กำลังใจดิ ฮะ ทาร์ซานอวกาศ ทาร์ซานอวกาศครับขอลายเซ็นหน่อยครับ ผมละเป็นแฟนตัวยงเลยนะฮะ
ขอบใจนะหนูนะ แต่ว่าอีกไม่นานก็ต้องลากันแล้วล่ะนะ
ลา ทำไมล่ะครับ
รายการมันกำลังถูกตัดออกนะเพราะผู้ชมมันลดลงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ไม่จริงอ่ะทำไมอ่ะ
ค่าผลิตรายการมันลดลงด้วยไง หนังมันก็เลยค่อยๆกระจอกลงกระจอกลงเรื่อยๆสิ
ก็ใช้เงินให้มันมากขึ้นสิครับ
ไม่ค่อยมีคนดูแล้วสปอนเซอร์ที่ไหนจะมาให้เงินกันเล่า ถึงจะเหงาอยู่บ้างแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ ขอบคุณนะที่คอยเชียร์มาตลอด ที่ไปนะ
เฮ้ยเรื่องเรื่องนี้ไม่ไหวเราไม่ไหว
เอาเอาของวิเศษที่ทำให้ผู้ชมชอบมากขึ้นสิไม่อย่างนั้นทาร์ซานอวกาศก็เลิกไปพอดีอะนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 
โดราเอมอนนี่แล้วก็แหม นี่ไม่ว่ายังไงก็ตามจะต้องทำให้ทาร์ซานอวกาศอยู่ต่อไปให้ได้คอยดูสิ
โนบิตะกินข้าวได้แล้วจ้า
มันต้องมีวิธีอะไรดีๆอยู่สิ
กินข้าวได้แล้ว
หนวกหูนะ กำลังคิดอยู่ เฮ้ย อืม อืม อ้าวข้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อย่าโวยวายกลางดึกสิข้าวเย็นน่ะเขากินกันไปเรียบร้อยหมดเกลี้ยงแล้วล่ะ
กินกันไปแล้วทำไมไม่เรียกฉันเล่า
ก็ตอนเรียกก็เอ็ดมันหนวกหูไม่ใช่ไงอะ
อ้า หิวข้าว
โอ้ย อ่ะเอานี่ไปกินก็แล้วกัน
อะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันดังโกะโมโมทาโร่นี่เอ้ย
โอ้น่าคนกินเข้าไปก็ไม่เป็นไรหรอก
ที่จริงแล้วมันเป็นของกินที่มีไว้ทำให้สัตว์เชื่องนี่ สัตว์ที่กินเข้าไปก็จะทำตามที่สั่งใช่ไหม อืม โดราเอมอน มีความคิดบรรเจิดแวบเข้ามาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยไม่มีทางได้อยู่ต่อเลยเลยครับผู้กำกับ
ไม่ไหวหรอกสปอนเซอร์บอกว่าจะถอนตัวไปนะสรุปก็คือต้องตัดรายการไป
เดี๋ยวก่อนครับ
ฮะ เฮ้ย นี่เธอเด็กเมื่อวานนี่นะ
สรุปแล้วก็คือทำหนังที่เร้าใจโดยไม่ต้องใช้เงินมากก็ได้ใช่ไหมครับ ฉากที่กว้างใหญ่แล้วก็มีสภาพเหมือนกับเมื่อร้อยล้านปีก่อนชุดไดโนเสาร์ที่ขยับได้เหมือนมีชีวิตทุกอย่างใช้ได้ฟรีหมดเลยล่ะ
พูดอะไรบ้าๆสมัยนี้แล้วยังมีเรื่องที่ฝันอย่างนั้นอีกเหรอ
หัวหน้าครับเด็กคนเนี้ยเป็นแฟนที่เหนียวแน่นนะครับคิดว่าเชื่อใจได้นะครับหัวหน้าครับ
ดีละงั้นจะรอดูอีกวันก็แล้วกันยังไงก็ไม่ไหวแต่แรกแล้วเนี่ย
สมัยเมื่อร้อยห้าสิบล้านปีก่อน กลางสมัยดึกดำบรรพ์เลย โดราเอมอนน่าจะมาก่อนแล้วนะ ก่อนอื่นก็ต้องหาไดโนเสาร์ที่เหมาะๆหลายตัวแล้วก็ให้กินดังโกะซะ จะได้ถ่ายทำให้ได้ไง เฮ้ยโดราเอมอน เป็นไงบ้างอะ
ตัวนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ
โทราโกดอนเหรอ
ให้ทาซานขี่เจ้านั่นแล้วก็โหย
เฮ้ยแต่ว่าฉันว่า มันไม่เท่อะเดี๋ยวผู้ชมเขาลดลงอีกหรอก
อ๋อใช้ไม่ได้เหรอ
ถ้าเป็นตัวที่ใหญ่แล้วก็ดูแกร่งกว่านี้รู้มา
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะอีกหนึ่งชั่วโมงพบกันที่นี่แล้วกัน
ไปแล้วนะ นึกว่าสมัยดึกดำบรรพ์จะมีไดโนเสาร์อยู่กันเต็มซะอีกอะ ฮ่าโลกมันกว้างจริงๆเลยนะขนาดเงาไดโนเสาร์ยังไม่เห็นเลยสักนิด ว้าย ติดเนราดอนนี่ว้าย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 อ้าย ช่วยด้วยโดราเอมอนโดราเอมอนช่วยด้วยช่วยด้วย อย่านะอย่า อย่า อย่ากินฉันนะ